กระบะเข้าใหม่อีกแล้วหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพน้องป้ายแดง วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมแล้วนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มากับ Toyota Revo สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ใครตามหาอยู่รีบคว้าเลยนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ราคาเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อยากได้รถสภาพสวย คุ้มประหยัดผ่อนถูกฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ควรพลาดกดไลค์กดแชร์ ดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ ค่ะนะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ กับตัวรถเดิมๆ ใครที่อยากได้ไปขับแล้วผ่อนถูกๆนะคะ แล้วเอาไปทำมาหากินต่อยอดธุรกิจนะคะ แล้วผ่อนถูกมากคุ้มค่าจริงๆนะคะ ตัวรถสวยบอดี้เดิมนะคะ สีเดิม รับประกันรถที่เรานำเข้ามาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่ สภาพรถสวยโดดเด่นน่าใช้จริงๆค่ะมีมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟด้านหน้านะคะ แก็บด้านข้าง เหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวรถเนี่ยไร้ที่ติเลย ดูยังไงก็ดูเหมือนป้ายแดงชัดๆเลยนะคะ ถอดป้ายเหลือง ถอดป้ายขาวออกเนี่ยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นรถมือสอง เพราะว่าใหม่มากนะคะ ใหม่มากจริงๆค่ะท่านผู้ชม กระจังหน้าเขาเรียกว่าหน้าหล่อนะคะ เป็นโฉมหน้าคางหมูป่านะคะ เอฟ ซี เนี่ยสภาพเดิมสวยมากๆนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมโครงสร้างเดิมๆ รอยลักยิ้มไม่มีตำหนิไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่ารถคันนี้ไม่สวย บอกเลยว่าสวยจริงคุ้มจริงๆค่ะคันนี้ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ ดิสหน้าดำหลังนะคะ ได้สกรูห้ารูนะคะ เบ้าโช้คสภาพเดิมสภาพสวยไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ดอกยางใช้งานได้อีก สาม ปีเลยนะคะ เพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างก็สภาพใหม่เอี่ยมนะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ โลโก้ไฮลักซ์ชัดเจนนะคะ ที่เปิดประตูใส่กันรอยเล็บมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มเติมนะคะกันสาดติดให้ครบฟิล์มเรียบร้อย รถสภาพพร้อมใช้นะคะ สภาพเนี่ยแทบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าดูกริบมากค่ะท่านผู้ชมสวยมาก ใครสนใจตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ทั้งราคาประหยัดไม่ถึง สี่แสน นะคะ เอาตัวรถไม่ สามหมื่น ไปใช้งานนะคะ คุ้มค่าจะซื้อสดก็ยิ่งคุ้ม จะจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มเช่นกัน เพราะว่าฟรีดาวน์ได้นะคะ ดูจากความใหม่ของล้อแม็กได้เลยค่ะท่านผู้ชม จ้าจ๋าพูดเรื่องจริง ถ้าไม่เชื่อแนะนำให้มาดูรถด้วยตัวเองด้วยตาจริงเลยนะคะนี่สภาพแคสซียังกริบยังใหม่ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับ ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ นี่สติกเกอร์ด้านข้างโลโก้คำว่า Z-EDITION นะคะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมแท้เดิมสดทั้งคันค่ะ รถคันนี้สวยจริงนะคะสีทะเภาขอไข่ สองเจ็ดหนึ่งเก้า เอาไปใช้พร้อมกับตัวรถเดิมๆนะคะ ไลเนอร์ใหม่กริบนะคะ เนียนสวยไม่มีการแก้ไขดัดแปลงตัดต่อนะคะ เอฟ ซี นี่เลยนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวาไม่มีการแกะการถอดนะคะรายละเอียดท่อเก็บสายไฟเดิมทั้งหมดรายละเอียดตัวรถเดิมมากนะคะ เอฟ ซี ดูได้เลยน้องจ๊ะจ๋าแนะนำนะคะให้เดินทางเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะเอารถสภาพสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมบริษัทมีการรับประกัน warranty ให้เรียบร้อยนะคะวันนี้จ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟให้แบบจุกๆเลยนะคะ เอฟ ซี รถเดิมจริงๆนะคะเดิมมากล้อซ้ายล้อขวาด้านหลังไม่มีรอยเบียดแม้กระทั่งนิดเดียวเลยนะคะไม่มีตำหนิจริงๆค่ะนี่กริบมากสีขาวสีแท้สีเดิมนะคะรถพร้อมใช้งานพร้อมขับภาษีพรบครบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ นี่ภายในนะคะนี่ดูภายในเลยนะคะจะจ๋ามามืดนิดนึงแต่ให้ดูว่าสวยจริงๆนะคะสวยสภาพเดิมสภาพสวยกริบเนียนนะคะแผงประตูรายละเอียดเดิมตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะสภาพสมบูรณ์แบบท่อเก็บสายไฟเดิมนะคะตัวน็อตไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะแผงประตูเรียบเนียนนะคะอันนี้คือสวยจริงนะคะสวยเด็ดจริงๆนี่คือราคารถ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกริบมากนะคะเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้มค่าทั้งทนทั้งประหยัดทั้งประหยัดน้ำมันค่ะลูกค้า นะคะอ่ะนี่ให้ดูนะคะรายละเอียดรอบคันนะคะจ้าจ๋าจะให้ดูรอบคันภายนอกภายในแล้วก็จะให้ดูห้องเครื่องเลยนะคะเพราะว่ารถของหนูที่ให้ชมก็คือสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมยิ่งโอ้โหบอกเลยว่า ถ้ามาเจอเนี่ยนะคะยังไงก็ต้องแบบตัดสินใจได้ง่ายแน่ๆนะคะขนาดรีวิวยังสวยขนาดนี้เลยนะคะขนาดในกล้องนะคะตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ เอฟ ซี นะคะจ้าจ๋า warranty เลยรถทุกคันที่จ้าจ๋ารีวิวก็คือรถเกรด A นะคะรถเกรด A อ่ะนี่แผงประตูนะคะสวยสดใหม่นะคะแผงประตูสวยสดใหม่นะคะตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเบาะแท้เบาะเดิม standard โรงงานนะคะระบบไฟระบบแอร์ระบบเบรกนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนใช้งานได้ปกติเพราะว่ารถเนี่ย ดูยังไงก็ไม่เหมือนรถมือสองเลยค่ะท่านผู้ชมมันแทบจะเป็นคล้ายๆรถป้ายแดงเลยแต่หนูพูดว่าป้ายแดงไม่ได้เพราะหนูขายรถมือสองนะคะนี่ ที่พำนักหลังพิมพ์ยังใหม่ยังกริบยังแน่นนะคะเบาะนะคะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะแผงประตูซ้ายประตูขวาก็ไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีเก็บรายละเอียดใดๆเลยแสดงว่ารถคันนี้เดิมแท้ของจริงของเดิมนะคะสนใจรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าติดตามจ๊ะจ๋าไว้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้เลยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมในการขอสินเชื่อหรือว่าเลทผ่อนนะคะหรือว่าในส่วนของรายละเอียดของตัว การฝากเซ็นนะคะเพราะว่าดูอยู่ต่างจังหวัดเห็นรถสวยแล้วอยากได้รถที่เพชรยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะรีบโทรเข้ามาน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลเลยนี่มาดูนะคะสภาพพวงมาลัยกริบสวยใหม่เนียนไม่มีรอยถลอกนะคะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะสภาพเดิมคอนโซลด้านหน้าสวยใหม่รายละเอียดกริบเนียนนะคะรีบโทรเข้ามาจองนะคะสภาพรถสวยขนาดนี้น้องจ๊ะจ๋า warranty นะคะไม่โกหกหลอกลวงลูกค้าแน่นอนเพราะว่าเราขายแค่เฉพาะรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นไม่ขายรถเกรด B เกรด C นะคะรถทุกคันตรวจสอบประวัติได้นะคะ warranty ศูนย์นะคะบอกเลยเราเอาความคุ้มค่ามาให้แล้วเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดของเครื่องยนต์นะคะว่าสภาพเครื่องยนต์สวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชมกัน ค่ะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ไมล์ สามหมื่น ฝาครอบเครื่องเดิมสมบูรณ์แบบสวยงามสดใสนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่อง เครื่องยนต์ขาวใสสะอาดเนียนนะคะ ใหม่มากนะคะ กริบมาก ดูเนี่ยเหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ คุ้มๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ารีบตัดสินใจเลยนะคะมาเอาตัวรถเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ มามืดนิดนึงนะคะ เอฟ ซี แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้ามาดูรถแล้วไม่สวยไม่ซื้อจ๊ะจ๋าไม่ว่านะคะ แต่ลูกค้าดูนะคะว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหน แล้วลูกค้าได้อะไรจากรถราคา สามเก้าเก้า นี่เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด แล้วก็ฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ perfect มากๆ perfect มากคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะน็อตคานหน้าเนี่ยแท้เดิมนะคะ ตัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดตัวน็อตเดิมๆเลยค่ะนะคะ เอฟ ซี นี่สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ เอาไปไว้ใช้งานนะคะจ๊ะจ๋ารออยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด มาเอาตัวรถสวยๆสภาพเดิมไปไว้ใช้งาน รับรองไม่มีผิดหวังนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองนะคะสนใจรีบโทรมาหรืออยากได้สีดำสีขาวเอ่อสีบรอนซ์เงิน หรือว่าจะเป็นสีเทาดำน้องจ๊ะจ๋าก็มีให้ในราคาเท่ากันไม่เท่ากันไล่ๆเลี่ยกันนะคะ ดีไม่ดีไม่ถูกน้อยกว่านี้จ๊ะจ๋าก็มีให้อีก แต่วันนี้หยิบคันนี้มารีวิวให้ดูนะคะเผื่อใครสนใจอาจจะชอบในราคาอาจจะชอบในทะเบียนนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ รีบโทรเข้าหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ